ข้อปฏิบัติเพื่อลาภและเพื่อนิพพาน พระพุทธภาษิต ปฏิปทาเพื่อให้เกิดลาภเป็นอย่างหนึ่ง ปฏิปทาอันให้ถึงนิพพานเป็นอีกอย่างหนึ่ง ภิกษุสาวกของพระพุทธเจ้ารู้ชัดอย่างนี้แล้ว ไม่พึงเพลิดเพลินในสักการะพึงพอกพูนวิเวก อธิบายความ พระอรรถกถาจารย์อธิบายไว้ว่า เมื่อต้องการให้ลาภเกิดขึ้นบางทีภิกษุต้องประพฤตินอกลู่นอกทางบ้าง ต้องประพฤติทุจริตทางกายบ้าง ต้องยอมทำอกุศลกรรมบ้าง ท่านเปรียบเทียบว่า เมื่อหย่อนมือลงตรงๆในข้าวต้มหรือข้าวสวย เมื่อดึงมือขึ้นมือเพียงเปื้อนเท่านั้น ไม่มีข้าวต้มหรือข้าวสวยติดขึ้นมา แต่เมื่องอนิ้วงอมือหน่อยหนึ่งข้าวย่อมติดขึ้นมาด้วย เมื่อดึงขึ้นมาฉันใด การที่จะให้เกิดลาภสักการะก็ฉันนั้น ต้องคดบ้างตรงเกินไปไม่ได้แต่ไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้นเสียทั้งหมด ลาภสักการะที่เกิดขึ้นโดยชอบธรรมก็มี เช่นเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้มีมัญญาตเรียบร้อยเป็นที่เลื่อมใสของผู้พบเห็น แก่ภิกษุผู้เป็นพหูสูต ผู้มีบริวารมากผู้อยู่ป่าเป็นต้น ภิกษุผู้บำเพ็ญปฏิปทาให้ถึงพระนิพพาน ควรเว้นอาการหลอกลวงเพื่อให้ลาภเกิดขึ้นเสีย ไม่ใช่คนบอดก็ทำเป็นเสมือนบอด ไม่ใบ้ไม่หนวกก็ทำเป็นเหมือนเสมือนใบ้ เสมือนหนวก ไม่โอ้อวดไม่มีมายา ละความพอใจในลาภสักการะเสีย พอกพูนวิเวกให้เกิดในใจ วิเวกนั้นมีสามคือ กายวิเวกคือสงัดกาย จิตตวิเวกคือสงัดจิต อุปธิวิเวกคือสงัดกิเลส อุปธิมีสี่คือขันธ์หนึ่งกิเลสหนึ่งอภิสังขารหนึ่งและกามคุณหนึ่ง การอยู่โดดเดี่ยวเว้นการคลุกคลีด้วยหมู่คณะชื่อว่ากายวิเวก สมาบัติแปดชื่อว่าจิตตวิเวก พระนิพพานชื่อว่าอุปธิวิเวก กายวิเวกบรรเทาความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ จิตตวิเวกบรรเทาความหมักหมมด้วยกิเลส อุปธิวิเวกบรรเทาความเกี่ยวข้องด้วยสังขาร กายวิเวกเป็นปัจจัยแห่งจิตตวิเวก จิตตวิเวกเป็นปัจจัยแห่งอุปธิวิเวก สมจริงดังที่พระสารีบุตรกล่าวว่า กายวิเวกของภิกษุผู้มีกายสงบแล้วย่อมยินดียิ่งในการบวช จิตตวิเวกของผู้มีจิตบริสุทธิ์ย่อมถึงความผ่องแผ้วเป็นอย่างยิ่ง และอุปธิวิเวกของบุคคลผู้ไม่มีอุปธิ ย่อมถึงพระนิพพาน <coughs> ภิกษุพึงยินดีพอใจพอกพูนวิเวกทั้งสามนี้ คำอธิบายของพระอรรถกถาจารย์นับว่าแจ่มแจ้งดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเติมอะไรอีก พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระติสสเถระผู้อยู่ในป่ามีเรื่องย่อดังนี้ ในกรุงราชคฤห์มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อ มหาเสนเป็นเพื่อน กับบิดาพระสารีบุตรเคยมั่งมีแต่มาภายหลังยากจนลง วันหนึ่งพระสารีบุตรมาบิณฑบาตที่บ้าน ด้วยตั้งใจอนุเคราะห์ แต่มหาเสนพราหมณ์หลบหน้าเสีย เพราะไม่มีอะไรถวายทำอยู่อย่างนี้หลายครั้ง ต่อมาวันหนึ่ง เขาได้ถาดเต็มด้วยข้าวปายาต และผ้าเนื้อหยาบในที่บอกลัทธิแห่งหนึ่ง พอกลับถึงเรือนก็นึกถึงพระสารีบุตรอยากถวาย วันนั้นพระสารีบุตรออกจากสมาบัติพิจารณาอยู่เห็นไทยธรรมของพราหมณ์แล้วต้องการสงเคราะห์ จึงไปยังที่นั้น พราหมณ์ได้ถวายข้าวปายาตและผ้าทั้งหมด พระเถระฉันข้าวปายาตที่บ้านของพราหมณ์นั่นเอง เมื่อพระเถระฉันเสร็จพราหมณ์ได้กล่าวว่า ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้บรรลุธรรมที่ท่านบรรลุแล้วด้วยเถิด พระสารีบุตรอนุโมทนาว่าจงสำเร็จอย่างนั้นเถิดพราหมณ์แล้วหลีกไป พราหมณ์นั้นถวายทานแล้วมีปิติปราโมทย์อย่างยิ่ง และมีความเสน่หาในพระเถระเหลือประมาณ เพราะเหตุนั้นเขาทำกาละแล้วไปเกิดในสกุลอุปถากของพระสารีบุตรในกรุงสาวัตถี ขณะตั้งครรภ์มารดาของเขาแพ้ท้องต้องการนุ่งห่มผ้ากาสายะ และถวายข้าวมัทุปายาตแก่พระสงฆ์500อาการแพ้ท้องอย่างนี้ว่ากันว่าเป็นบุพนิมิตว่าบุตรจักได้บวชในพระศาสนา พวกญาติได้จัดให้นางได้ถวายข้าวมัทุปายาตแก่พระสงฆ์500มีพระสารีบุตรเป็นประธานและนางได้นุ่งห่มผ้ากาสายะ ในขณะถวายทานนั้น ความแพ้ท้องได้สงบลง ในวันคล้ายวันเกิดพวกญาติทำพิธีมงคลอีกได้ให้เด็กนั้นนอนบนผ้ากำพลอย่างดีราคา100,000เขานอนบนผ้ากำพลแลดูพระเถระแล้วจำได้คิดว่า เราได้สมบัติเห็นปานนี้เพราะอาศัยพระเถระ จึงต้องการถวายผ้ากำพลของตนแก่ท่าน เพราะฉะนั้นเมื่อมารดานำทารกมาไหว้พระเถระ เขาเกี่ยวเอาผ้ากำพลไว้ด้วยนิ้วก้อย แล้วทำให้ตกลงตรงหน้าพระเถระนั่นเอง พวกญาติของเด็กชอบใจ ไม่ได้คิดว่าเด็กทำไปโดยไร้เดียงสาแต่คิดว่าเด็กเจตนา ถวายแก่พระเถระจึงกล่าวว่า ขอถวายผ้าผืนนี้แก่ท่านขอได้โปรดรับ ไปใช้เถิด มารดาเลื่อมใสพระสารีบุตรมากจึงตั้งชื่อบุตรว่าติสสะ เหมือนชื่อพระสารีบุตรเมื่อท่านเป็นคฤหัสถ์ ที่ชื่อว่าอุปติสสะ เมื่ออายุเด็กติสสะนั้น7 ขวบก็ออกบวชเป็นสามเณรในสำนักพระสารีบุตรนั่นเอง สามเณรติสสะนั้นมีกุศลผลทานอันทำไว้ดีแล้วจึงเป็นผู้มีลาภมากมีคนรักมาก เมื่อทราบว่าสามเณรจะเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีก็เตรียมอาหารและผ้าเป็นอันมากคอยดักถวาย สามเณรได้ผ้าสาดกเป็นจำนวน1,000 ผืน ในระยะเวลาเพียง2 วันเท่านั้นเธอได้ถวายแก่ภิกษุผู้ขัดสนต่อไปอีก การที่สามเณรมีลาภคืออาหารและผ้าเหลือเฟือนี้ท่านว่าเป็นอานิสงส์แห่งการถวายอาหารและผ้าสาดกเนื้อหยาบแก่พระสารีบุตร ในชาติที่เป็นมหาเสนพราหมณ์ วันหนึ่งในฤดูหนาวสามเณรเที่ยวเดินไปในวิหาร เห็นภิกษุหลายรูปนั่งผิงไฟอยู่สามเณรถามว่า ทำไมจึงต้องผิงไฟ ภิกษุทั้งหลายตอบว่าเพราะหนาว สามเณรบอกว่าเมื่อหนาวก็ควรห่มผ้ากัมพล เพราะผ้ากัมพลกันหนาวได้ อธิบายผ้ากัมพลคือผ้าขนสัตว์ผู้เขียน ภิกษุทั้งหลายพูดว่าสามเณรมีบุญมากมีผ้ากัมพลห่ม ส่วนพวกตนไม่มีบุญจะเอาผ้ากัมพลมาจากไหน สามเณรจึงกล่าวว่า มาเถิดท่านผู้เจริญจงตามกระผมไปท่านทั้งหลายจะได้ผ้ากัมพลตามต้องการ ในตำนานเล่าว่าภิกษุผู้ต้องการผ้ากัมพลติดตามสามเณรไปถึง 1,000 รูป สามเณรพาภิกษุเหล่านั้นไปนอกเมืองสาวัตถี และในเมืองสาวัตถี ประชาชนเห็นสามเณรไปเพื่อ ต้องการผ้ากัมพลถวายพระ ก็พากันนำผ้ากัมพลออกมาถวายจนครบจำนวนพันเพียงวันเดียวเท่านั้น แม้แต่คนตระหนี่ที่สุด ไม่ต้องการถวายแต่พอเห็นสามเณรก็อดถวายไม่ได้ ต่อมาสามเณรเห็นว่าอยู่ในวัดเชตวันไม่ค่อยสงบนัก เพราะมีผู้คนไปมาหาสู่อยู่เสมอไม่ขาดได้ จึงทูลลาพระศาสดาไปอยู่ในเสนาสนะป่า ห่างจากวัดเชตวันถึง120 โยชน์ อุบาสกผู้หนึ่งอยู่ปากทางเห็นสามเณรแล้วเกิดความรักความเลื่อมใส พาสามเณรไปในวิหารอันตั้งอยู่ในป่า แล้วนิมนต์ให้ออกไปรับบิณฑบาตที่หมู่บ้านของตนทุกๆเช้า เขาออกจากป่าแล้วมาเที่ยวป่า ประกาศชาวบ้านว่า สามเณรวนวาสีติสะมาอยู่ที่นี้แล้ว ขอให้เตรียมข้าวปลาอาหารไว้ถวายท่านด้วย ตอนเช้าเมื่อสามเณรออกจากป่าไปบิณฑบาต <coughs> ก็มีผู้คนถวายศรัทธาถวายกันมาก ถวายแล้วก็ไม่กลับเรือนยืนมองดูสามเณรอย่างไม่อิ่มไม่เบื่อ และหมอบลงแทบเท้าของสามเณรแล้ววิงวอนให้อยู่จำพรรษาณที่นั้น พวกเขาจะรับสรณะ3รับศีล5ศีล8และศีลอุโบสถตามสมควร สามเณรรับว่าจะอยู่จำพรรษาที่นั่น และให้พรมนุษย์เหล่านั้นว่าขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขจงพ้นจากทุกข์เถิด ทุกครั้งที่มีผู้ศรัทธาถวายของสามเณรจะกล่าวเพียงเท่านี้ เมื่อออกพรรษาแล้วพระสารีบุตรและพระสาวกผู้ใหญ่ไปเยี่ยมสามเณรกันมาก ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านซึ่งเป็นอุปถากของสามเณรเป็นอย่างดี และขอฟังธรรมจากพระเถระมีพระสารีบุตรเป็นต้น พระสารีบุตรจึงบอกให้สามเณรแสดงธรรม แต่พวกอุบาสกอุบาสิกาลุกขึ้นพร้อมกัน แล้วเรียนให้พระสารีบุตรทราบว่า สามเณรไม่เคยพูดอะไรอื่นเลย นอกจากขอท่านทั้งหลายจงมีความสุข จงพ้นจากทุกข์เถิด เพราะฉะนั้นขอให้พระเถระรูปอื่นแสดงธรรมเถิด อย่าให้สามเณรแสดงเลย พระสารีบุตรจึงให้สามเณรอธิบายให้อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายฟังว่า ทำอย่างไรจึงจะมีความสุขทำอย่างไรจึงจะพ้นจากทุกข์ สามเณรกล่าวธรรมกถาได้อย่างไพเราะพิสดาร ในหัวข้อเรื่องว่าทำอย่างไรจึงจะมีความสุข ทำอย่างไรจึงจะพ้นจากทุกข์และสรุปลงว่า ผู้บรรลุอรหันต์แล้วชื่อว่าเป็นผู้ถึงความสุขและพ้นจากทุกข์ คนนอกนั้นยังไม่ชื่อว่าพ้นจากทุกข์ พระเถระอนุโมทนาในธรรมกถาของสามเณร แล้วให้ว่าสระพัญญาต่อ สามเณรก็ว่าได้อย่างคล่องแคล่วและไพเราะ ประชาชนผู้ฟังแบ่งเป็นสองพวก พวกหนึ่งติเตียนสามเณรว่า มีความรู้ความสามารถดีถึงขนาดนี้แต่ไม่เคยแสดงธรรมให้อุปถากผู้มีอุปการะฟังเลย อีกพวกหนึ่ง สรรเสริญและเลื่อมใสยิ่งขึ้น เช้าวันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดูสัตวโลกได้ทรงทราบเหตุนั้นแล้วทรงดำริว่า หากไม่เสด็จไปพวกที่ไม่พอใจสามเณรจะตกนรก จึงเสด็จไปยังที่นั้น มนุษย์ทั้งหลายมีใจร่าเริงยินดีที่ได้เห็นพระตถาคตเจ้าโดยไม่ได้คาดหมาย ได้ชวนกันถวายยาโคและภัตเป็นอันมากแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เมื่อเสวยเสร็จแล้วพระศาสดาทรงอนุโมทนาว่า เป็นลาภของท่านทั้งหลายแล้วที่พระอสีติมหาสาวกมาที่นี้ และเราก็มาที่นี้เพราะสามเณรติสะเป็นต้นเหตุ ท่านทั้งหลายได้ดีแล้วเป็นต้น มนุษย์ทั้งหลายต่างชื่นชมยินดีทั่วหน้ากัน พวกที่โกรธสามเณรก็กลับยินดีปรีดา พวกที่ยินดีอยู่แล้วก็เลื่อมใสยิ่งขึ้น เมื่อจบอนุโมทนามหาชนได้สำเร็จอริยผลเป็นอันมาก พระศาสดาเสด็จกลับกับสามเณรตรัสถามถึงสถานที่ต่างๆในระหว่างทาง สามเณรกราบทูลถูกต้องหมดทุกอย่างจนกระทั่งเสด็จถึงที่อยู่ของสามเณร เสด็จขึ้นสู่ยอดเขา ทอดพระเนตรเห็นมหาสมุทร ตรัสถามสามเณรว่า คิดอย่างไรเมื่อเห็นมหาสมุทร สามเณรทูลว่า เมื่อร้องไห้อยู่ในสังสารวัฏน้ำตามีมากกว่าน้ำในมหาสมุทร พระศาสดาตรัสอนุโมทนาว่าถูกต้องแล้ว เมื่อถึงเนื้อมแห่งภูเขาพระศาสดาตรัสถามว่าคิดอย่างไร สามเณรทูลตอบว่า สถานที่ทิ้งสรีระของบุคคลผู้ตายแล้วตายเล่าอยู่ในสังสารวัฏนี้กำหนดไม่ได้ พระศาสดาทรงอนุโมทนาว่าถูกต้องแล้วและตรัสต่อไปว่า พราหมณ์ชื่อ อุปสาลหกะ ถูกเผาตรงนี้ถึง 14,000 ครั้ง สถานที่ที่สัตว์ไม่เคยตายไม่มีในโลก สัจจะหนึ่งธรรมหนึ่งอหิงสาหนึ่งสัญญมะหนึ่งธรรมะหนึ่ง มีอยู่ที่ใด พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมเสพที่เช่นนั้นสถานที่อันสัตว์ไม่เคยตายไม่มีในโลกดังนี้ พระศาสดาตรัสถาม สามเณรว่าอยู่ในป่าเช่นนี้ไม่กลัวเสียงสัตว์หรือ สามเณรทูลว่าไม่กลัว การได้ยินเสียงสัตว์ทำให้มีความพอใจในเสนาสนะป่ามากขึ้น เมื่อพระศาสดาจะเสด็จกลับสู่เชตวนารามตรัสถามสามเณรว่าจะไปด้วย หรือจะกลับสู่ที่ของตน สามเณรทูลว่าแล้วแต่พระอุปัชฌาย์คือพระสารีบุตร แต่อัธยาศัยของเธอใคร่จะกลับ พระสารีบุตรรู้อัธยาศัยนั้นจึงกล่าวว่า ติสสะ ถ้าเธอปรารถนาจะกลับก็จงกลับเถิด สามเณรถวายบังคมพระศาสดาและไหว้ภิกษุสงฆ์แล้วกลับสู่ที่อยู่ของตน พระศาสดากลับเชตวันวิหาร วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า สามเณรติสสะ ทำสิ่งที่ทำได้ยาก สละลาภสักการะเป็นอันมากในบ้านเมืองเสียแล้วเข้าไปอยู่ในป่าแต่ผู้เดียว ฉันอาหารที่คลุกเคล้ากัน พระศาสดาเสด็จมาสู่ธรรมสภา ทรงทราบการสนทนานั้นแล้วตรัสว่า ปฏิปทาเพื่อให้เกิดลาภเป็นอย่างหนึ่ง ปฏิปทาอันให้ถึงนิพพานเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนาไว้แล้วแต่ต้น ภาลวักวรรณนา